สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับน้องๆเข้าสู่ช่อง Toca World Cute Thai ช่องที่จะพาน้องๆไปค้นหาความลับ และเคล็ดไม่ลับในเกม Toca Life World วันนี้พี่ปิ่นจะพาน้องๆไปตามหาไอเทมน่ารักกันอีกแล้วค่ะ หลังจากทำคลิปตามหาไอเทมน่ารัก part สอง ไอเทมสีชมพู มีน้องๆหลายคนมากๆโหวตเข้ามา คอมเมนต์เข้ามา ให้พี่ปิ่นตามหาไอเทมสีฟ้า น้องๆขอมาแบบนี้ก็ต้องจัดให้แล้วล่ะค่ะ ขอบอกว่าไอเทมสีฟ้าในเกม Toca Life World เนี่ยเยอะมากๆ แถมยังน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย ไม่แพ้สีชมพูเลยล่ะค่ะ เอาละค่ะ งั้นเราไปตามหาไอเทมน่ารักสีฟ้าที่พี่ปิ่นคัดสรรให้แล้ว ไปกันเลยค่ะ ไปกันที่เมืองแรกเมืองฟรีบ๊อบซิตี้ ในโกดังแมวมีกระต่ายสีฟ้าอยู่ค่ะน้องๆ เสร็จแล้วเราก็ไปกันที่ร้านอาหาร ไปที่ร้านโดนัท จะมีโดนัทสีฟ้า น่ารักมากๆเลยค่ะน้องๆ เสร็จแล้วเราก็ไปที่ไปรษณีย์ อย่างที่น้องๆทราบกันดีนะคะว่าที่ไปรษณีย์เขาจะมีของขวัญมาให้เราประจำทุกวันศุกร์ และนี่ก็เป็นของขวัญอีกชิ้นหนึ่ง ที่ทางเกมเคยส่งมาให้ นั่นก็คือกระเป๋าหอย ข้างในมีชุดนางเงือกอยู่ด้วยค่ะ และอีกที่หนึ่งนะคะในบ๊อบซิตี้ บ้านของริต้า เพราะว่าข้างในมีกล้องโพลารอยด์สีฟ้าอยู่ค่ะ ได้ไอเทมมาห้าชิ้นแล้ว เราไปกันที่เมืองต่อไป เมืองบีซี่พลาซ่า ไปกันที่ร้านขายของตกแต่งบ้าน นี่ค่ะน้องๆ มีหมอนดาว แล้วก็เก้าอี้ดาวสีฟ้า เข้าชุดกันเลยน่ารักมาก เสร็จแล้วเราก็ไปกันที่ห้าง ในห้างมีแท็บเล็ตสีฟ้าด้วยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เลื่อนมาทางขวามือ มีแจกันดอกไม้สีฟ้าเพียบเลย เอาไปตกแต่งบ้านก็ได้นะคะ และอีกสถานที่หนึ่งใน บี ซี Plaza ก็คือ ที่โรงพยาบาล นี่เจ้าหนอนน้อย น่ารักมากเลยค่ะน้องๆ เสร็จแล้วเราก็ไปกันที่อีกเมือง เมืองออมเล็ตไอแลนด์ ไปกันที่สวนสนุกกันค่ะ คลิปที่แล้วที่เราไปคีบตุ๊กตา คลิปนี้เราก็มาคีบตุ๊กตาค่ะ ตุ๊กตาโลมาสีฟ้า แถมยังมีสเก็ตบอร์ดสีฟ้าอันนี้ด้วย น่ารักมากเลยค่ะน้องๆ เมืองต่อไปค่ะ เมืองวอกซ์วาเล่ เราไปกันที่ University ข้างในตู้นะคะ จะมีคริสตัลสีฟ้าอยู่ค่ะ สวยมากๆเลย เสร็จแล้วเราก็ไปกันที่สวนน้ำแตงโม จะบอกว่าสวนน้ำแตงโมมีไอเทมน่ารักสีฟ้าเยอะเลยค่ะน้องๆ เริ่มจากชั้นที่หนึ่ง นี่เลยชุดว่ายน้ำลายก้อนเมฆ ลายเดียวกับชุดของพี่เลยค่ะน้องๆ เสร็จแล้วเราก็ขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้นบนสุด มาตรงนี้เลยค่ะน้องๆ มีผ้าเช็ดตัวลายก้อนเมฆลายเดียวกับชุดว่ายน้ำแล้วก็ชุดของพี่เลย น่ารักมากๆ และตรงนี้ก็มีโกโปรสีฟ้าด้วยนะคะ แถมยังมีเก้าอี้พับสีฟ้าด้วย เอาไปนั่งปิกนิกชมวิวได้เลย และอีกชิ้นหนึ่งค่ะ ลูกบอลสีฟ้า ว้าว ได้ไอเทมมาเพียบเลย เมืองต่อไปค่ะ เมืองผักกาดหอม และทัสแลนด์ เราไปกันที่โรงนา ด้านในจะมีกระเป๋าพยาบาล สีฟ้าน่ารักมากเลยค่ะน้องๆ เมืองถัดมาค่ะ เราไปกันที่เมืองทิปท็อปท็อปส์ ไปที่โรงแรมสัตว์เลี้ยง ข้างในมีหอยน้อยที่มีมุกอยู่ข้างในน่ารักมาก และอีกสถานที่หนึ่งในเมืองนี้ นั่นก็คือสระว่ายน้ำ และน้องๆสังเกตดีๆนะคะ ในสระน้ำจะมีหุ่นยนต์ทำความสะอาดสีฟ้าตัวนี้อยู่ค่ะ น้องน่ารักมากเลย เสร็จแล้วเราก็ไปที่เมืองสุดท้าย เมืองปอมปอมพีค เราไปกันที่ร้านขายอุปกรณ์สกี ข้างในมีเป้ มีหมวก แล้วก็ถุงนอนค่ะ สีฟ้าน่ารักมาก แล้วเราก็ไปอีกสถานที่หนึ่งในปอมปอมพีคส์นะคะ ที่ลานสกี ตรงนี้มีนกฮูกสีฟ้าอยู่ด้วยค่ะน้องๆ เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ ชอบไอเทมสีฟ้าที่พี่ปิ่นคัดสรรมาให้น้องๆไหมคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube Toca World Cute Thai แล้วก็อย่าลืมแวะเข้าไปดูปิ่นพิมพ์ Channel ด้วยนะคะ แล้วน้องๆอย่าลืมติดตามชมคลิปหน้านะคะ พี่ปิ่นจะพาน้องๆไปแต่งบ้านด้วยไอเทมสีฟ้า ให้เป็นบ้านสีฟ้าแสนสดใส แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย